หนึ่งนะคะที่มีการเอา ข้อมูลทางคดีของพี่มนูไปลงในช่องช่องหนึ่งอะนะคะซึ่งตรงนี้ ทางด้านของ ความจริงแล้วนะคะควรจะถามผู้เสียหายเขาก่อนนะคะอันนี้สีฝากนิดนึงนะคะว่า ข้อมูลของพี่มนูหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะที่ถึงแม้พวกเราจะพอทราบมาบ้างเนี่ยพวกเราก็จะไม่นำมาเปิดเผยอยู่แล้วในช่องของพวกเรานะคะเพราะว่าทางด้านของ ผู้เสียหายคือพี่มนูเนี่ยเขาต้องการทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะคะเขาไม่ต้องการที่จะเอาเรื่องข้อมูลทางคดีของเขาเนี่ยมาเปิดเผยในโลกโซเชียลนะคะ ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น คือขอให้ช่องที่ตรงนั้นก็ไม่ได้ถามถึงเขาเลยเนาะว่าเขาต้องการหรือไม่นะคะนี่สีฝากถึงช่องที่เขาเอามาเปิดนะคะไม่ว่าคุณจะได้ด้วยมาจากกระแสไหนจากกระแส ตรงไหนก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระแสที่แต่ทำไมมีอยู่แค่3ช่องหมายความว่ามีช่องของน้าไหลที่มีการไปแจ้งความ หย่อนยานแล้วก็มีของพี่มนูแล้วก็มีแค่ของพี่เสือแค่นั้นเอง ของคนอื่นก็ไม่ได้มีถูกไหมคะแต่ว่าตรงนี้สีว่ามันเป็นการละเมิดพี่มนูเกินไปไหมนะคะทีนี้สีก็ขอฝากถามแล้วก็สีขอเซฟในส่วนของพี่มนูนะคะเพราะว่าพี่มนูตลอดเวลาที่เขาทำคดีมานะคะเขาก็เสียหายพอแล้วนะคะทุกคนนะอันนี้สีก็ฝากถึงการเล่นคอนเทนต์อยู่ในโลกโซเชียลด้วยนะคะบางคนเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเลยแต่ก็เอาข้อมูลของเขาออกมาเปิดโดยไม่รับอนุญาตนะคะอันนี้สีฝากไว้นะคะ คนใครอยากรู้ใครอยากเห็นเนี่ยแม้แต่ช่องสีเนี่ยสียังให้เกียรติพี่มนูเลย โดยการไม่เอามาพูดเลยนะคะไม่ขอเอามาพูดแล้วไม่ขอเอามาเปิดเผยด้วยค่ะทุกคนนะคะถ้าพูดก็แค่พูดได้ไกลๆเท่านั้นนะคะเราจะไม่ก้าวเข้าไปในลึกนะคะแค่บอกว่าอยู่ในชั้นอัยการแค่นั้นเอง เนาะอันนี้สีก็เห็นใจนะเราเห็นใจที่ครอบครัวเขาถูกกระทำพอแล้วนะคะแล้วก็ยังเอาเรื่องราวของคดีเขามาเปิดเผยอีก นะคะทุกคนในโลกโซเชียลเนี่ย มันเป็นอะไรที่ ไม่ได้สะอาดเสมอไปนะคะแล้วก็คือครอบครัวเขาเจ็บช้ำมาพอแล้วเนาะ ก็ขอให้คนที่เอามาเปิดขอให้คิดมากกว่านี้นะคะขอให้คิดมากกว่านี้ถ้าเป็นยูทูบเบอร์คนอื่นๆเนี่ยนะคะที่เขาอนุญาตหรือเขาต้องการที่จะเปิดเผยต้องการที่ใช้โฆษณาหรือต้องการที่จะให้ทำอะไรก็ตามนะคะพวกคุณทำไปได้แต่ว่าตรงนี้นะคะเราควรที่จะถามเจ้าของเขาก่อนดีกว่าไหมนะคะก่อนที่จะเอาเขาไปเปิดเนี่ยนะคะสีว่านะคะ นั่นแหละนี่ก็อยากจะฝากให้เพราะโซเชียลมันไม่ได้สะอาดนะคะทุกคน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปเปิดเผยทำไมนะคะเพราะว่าขั้นตอนตอนนี้มันอยู่ในชั้นอัยการแล้วเนาะนะคะเอาไปเปิดนู่นนี่นั่นความเคลื่อนไหวของเขาอย่างงุ้นอย่างนี้นะคะสีว่าหลายๆคนก็คงคิดเหมือนกันนั่นแหละ หลายๆคนก็คงคิดเพราะว่าทุกคนเขาต้องการให้คดีเขาเป็น private ที่สุด อย่างคดีของสีเนี่ยสียังต้องการคดีของสีเป็น private เลย สีต้องการคดีของสีสียังไม่ให้อาจารย์เอามานั่งพูดเลยว่าคดีของสีไปถึงไหนแล้ว คดีของสีคือคนอยากรู้คดีสีเยอะเหมือนกันค่ะ คนมาถามกันเต็มมาหลังบ้านเนี่ย มาถามกันเยอะนะคะว่าดำเนินการตรงนี้ไปถึงไหนแล้ว เอาคนนั้นไปถึงไหนแล้วเนี่ยฮะสีก็ไม่พูดนะคะไม่พูด มีคนมาถามเหมือนกันว่าของพี่มนูเนี่ย คดีไปถึงไหนแล้วคดีไปถึงขั้นตอนตรงไหนและยังไงต่อ ก็ไม่จำเป็นต้องพูดนะคะแล้วเราก็อยากจะ save เขาตรงนี้ด้วยนะคะ ทุกคนเพราะว่าคือเขาถูกกระทำเนาะเขาถูกกระทำเขาถูกกล่าวหาขนาดนั้นเนาะ บางคนคืออาจจะเพราะความสะใจ ความอยากได้อยากมีข้อมูลนี่ฉันก็ไม่ทราบนะคะ แต่ว่าเราต้องนึกถึงคนอื่นเขาบ้าง การทำอะไรก็ตามทำถึงคอนเทนต์น่ะสิเข้าใจคอนเทนต์น่ะนะคะว่าใครก็อยากได้ใครก็อยากมีนะคะ แต่ถ้าเราไม่ใช่ผู้ที่ไปเสียหายโดยตรง เราไม่ใช่ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย เราเอาของเขาไปอย่างเงี้ย คิดเยอะๆหาเราไม่ใช่เด็กกันแล้ว เป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้ว ถูกปะเราเป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้วทุก เขาไปในแนวของเขาเองนะคะทุกคน สีเชื่อว่าอย่างนั้นนะ ประมาณนั้นแหละค่ะสีก็อยากให้ทุกคนคิดเยอะๆเราไม่ใช่เด็กๆกันแล้วนะคะ แล้วข้อมูลทางคดีอย่างเช่นเจ้าที่ตำรวจหรือว่าผู้ที่เขาเกี่ยวข้องจริงเขาไม่มีใครเอามาเปิดเผย ใช่ไหมไม่มีใครมาเปิดเผยนะถึงแม้สีจะรู้หรือไม่รู้เนี่ยสีก็ไม่มาเปิดเผยสีก็ไม่ได้วอนว่าพี่ขอนะหนูขอนะหนูอยากได้แสงหนูอยากได้อะไรหนูจะขอเอามาโพสต์ในหน้าช่องหนูได้ไหมเนี่ยหนูอยากได้ FC อย่างเงี้ยสีก็ไม่ทำนะพวกเราไม่ทำอยู่แล้ว แม้แต่คดีของสีสีก็ไม่มาโพสต์เรียก FC ว่าโอ้โหฉันนี่ยอดฉันนี่สุดยอดเลยฉันทำกับใครไว้บ้างฉันไม่ใช่พวกหิวแสงนะคะทุกคน นั่นแหละ นะคะอันนี้ก็ฝากไว้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะสังคมไม่ใช่เพียงแค่พวกเราคนเดียวนะคะ ต้องนึกถึงจิตใจของคนอื่นเขาด้วยนะคะนี่สีฝากไว้นะคะ ให้คิดเสมอว่านะโลกนี้เราไม่อยู่คนเดียวนะคะ ใช่ค่ะทนายยังปิดความลับของลูกความลูกความเขาก็ผู้เสียหายเขาก็ต้องการปิดความลับของเขาเหมือนกันเนาะทุกคนเนาะ เนี่ยเอามาเปิดเผยเหมือนจะเป็นคนเก่งนะแต่สีว่ามันคำว่าคนเก่งกับคำว่า ละเมิดมันก็ใกล้ๆกันเลยนะจ๊ะใกล้ๆกันเลย นั่นแหละอันไหนควรอันไหนไม่ควรสีคิดว่าแต่ละคนก็อายุเยอะกันแล้วนะ40-50กันทั้งนั้นแหละตอนเนี้ย อ่ะนะคะสีก็ไม่อยากจะพูดมากนะโลกโซเชียลก็อยู่เป็นประมาณแค่นี้แหละ นั่นแหละก็ไม่เข้าใจ เพื่ออะไร <laughs> เพื่ออะไรหลายคนก็หลังไมค์มาถามสีก็ตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยนะคะเนี่ยสีก็ตอบว่าอ๋อบางคนถามว่าอะไรคดียกฟ้องยกฟ้องยกฟ้องคืออะไรจันสีเห็นไหมมันก็กระทบไปหมดนะคะว่าคดีอะไรของไอ้ไหลก็ยกฟ้องเหรอจันสี อะไรไอ้ไหลยกฟ้อง <laughs> อะไรอะไรเงี้ยคือสีต้องมานั่งตอบคำถามนะคะ คือโตๆกันแล้วถูกค่ะโตๆกันแล้วเรามีจิตสำนึกกันอันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำสีเข้าใจว่าช่วงนี้ YouTube มันอาจจะเหี่ยวแห้งมันอาจจะดูเงียบเหงาอะไรเงี้ยนะคะเราอาจจะยังต้องการอัปเดตข้อมูลอะไรเงี้ยค่ะทีเนี้ยเราต้องยังไงอะเราต้องยังไงคิดถึงหัวอกของคนที่เขาเป็นผู้เสียหายบ้างคำว่าผู้เสียหายนะคะ เราไม่ได้เป็นเราอาจจะมาเล่นเราอาจจะมาคึกคะนองเราอาจจะมาแพ้ชนะกันหรืออยากจะมาโชว์ก็ได้อ๋อที่ไอ้อย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่ใช่อ่ะนะคะมันไม่ใช่อย่างของคุณพี่มนูเนี่ยคือตอนที่จะไปแจ้งความพวกเราก็ไม่ได้บอกนะไม่ได้บอกว่าจะไปแจ้งความไม่ได้บอก แต่มานั่งบอกว่าเฮ้ยคุณพี่มนูเขากำลังไปแจ้งความนะทั้งที่ช่องสีนี่โดนด่านะโดนด่าว่าไม่ save พี่มนูเลยไม่ save พี่มนูเลยไม่ให้พี่มนูยังจะมาหัวเราะเยาะนู่นนี่นั่นไม่ save ตัวของเขาเลยทั้งที่พวกเราทำกันแบบเงียบๆบอกแล้วพวกทุกคนเขาทำกันเงียบๆทุกคนก็ช่วยกันเก็บพยานหลักฐานใช่ไหมคะเมื่อพี่เขารู้สึกว่าโหนี่โซเชียลมาเล่นขนาดนี้เลยเหรอแง่ นะคะก็ต้องเก็บแล้วก็ส่งเรื่องไปแล้วเก็บนี่ไม่ใช่มานั่งเก็บคนคนเดียวนะคะของพี่มนูนี่เก็บคือชนิดที่ต้องช่วยเขาเก็บอะค่ะเพราะว่าเขาเสียหายจริงๆนะสิเข้าใจนะเขาเป็นคนที่ติดตามเรื่องนี้มานานนะคะทุกคน เขาก็มีทีมกันช่วยเก็บตั้งแต่ โอ้โหถึงบอกว่าของป้าหย่อนยานนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของคดีของพี่มนูเหมือนกันใช่ไหมล่ะนั่นแหละค่ะหลายคนค่ะหลายๆอย่างมากเลยไอ้คดีนี้เป็นคดีใหญ่ นะคะเป็นคดีใหญ่ ซึ่งเมื่อเป็นคดีใหญ่เนี่ยเราก็ต้องการที่จะเป็นความลับที่สุดเลยนะคะทุกคนนะคะซีก็ขอให้ผู้ที่โพสต์นะคะคิดณจุดนี้ด้วยถามพี่มนูเขาก่อน ว่าเขาอนุญาตไหมนะคะแค่นั้นเองถามว่าเขาอนุญาตหรือไม่นะคะแล้วก็ ในส่วนของน้าไหลนั่นก็เรื่องของน้าไหลว่าน้าไหลแกรู้สึกยังไงนะคะแต่ของ คุณเสือซ่านั้นเขา ก็อยู่ในชั้นของอัยการสูงสุดใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นคดีที่เกิดจาก คดีนอกราชอาณาจักรนะคะของ พี่เสือเนี่ยเขาพนักงานสอบสวนเขาค่อนข้างที่ จะตามระบบกฎหมายเป๊ะๆเลย ใช่ใช่ค่ะคือเราต้องสงสารของ คนที่เสียหายต้องคิดถึงเขาจุดของเขาด้วยไงบางทีโลกโซเชียลมันต้องคิดหลายๆจุดนะเราไม่ได้คิดแค่มุมตัวเองนะเราต้องคิดของมุมของผู้เสียหายด้วย นะมุมที่เขาไม่รู้เขาไม่เกี่ยวด้วยนะคะนั่นแหละ มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาเล่นกันนะทุกคนไม่ใช่ว่าเราจะเอาเล่นหรือเราจะเอาสนุกหรือเราจะเอาคอนเทนต์นะคะพวกเราแค่พูดหน้าช่องแค่ว่าคดีบางคดีเนี่ยอยู่ในชั้นอัยการแล้วนะคะรออัยการที่จะ สั่งนะคะว่ายังไงต่อนะคะนั่นแหละคดีถึงชั้นอัยการเพราะว่าผู้ ผู้ที่ออก หมายเรียกครั้งที่1หมายเรียกครั้งที่2เนี่ยนะคะแล้วก็เรื่องของหมายจับเนี่ยที่เราเขาก็ต้องส่งสำนวนไปอัยการ อันนี้อาจารย์เขาก็เคยพูดไว้หน้าช่องแล้วถึงขั้นตอนว่าในคดีลักษณะของคดีพวกนี้จะทำยังไงหลังจากที่ไม่มีการรับทราบข้อกล่าวหานะคะ นั่นนะคะทุกคน สีก็ คือสีรู้สึกสงสารครอบครัวพี่มนูไงเรื่องของเรื่องอ่ะครอบครัวเขาหมดอะค่ะทุกคนใครไม่เจอกับตัวทุกคนไม่รู้กันหรอก ทั้งพี่มนูทั้งหลายๆคนที่เขาเจอกันตอนนี้เขาเป็นคดีกันอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกของอย่างพวกของเสียซ่าเขาก็คงความรู้สึกไม่ต่างกันนะคะทุกคนแต่ว่าของคุณเสียซ่าคือเขาเป็นคนที่อยู่ในคดีนี้ไงเขาเป็นผู้ใหญ่ใจดีไงแต่พี่มนูเขาเป็นเพียงแค่ผู้ชมคนหนึ่งนะคะผู้ชมคนหนึ่งแค่นั้นเองซึ่งเขาติดตามเรื่องราวของคดีน้องมานานนะคะแล้วเขาก็ ชอบในฝั่งของที่เรามาอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็อยู่ในซุ้มแป้นพิมพ์เขาก็ชอบในสิ่งนี้แต่ว่า ก็ไม่คิดว่าโซเชียลมันจะไปถึงขนาดนั้นเลยโดยไม่ได้รับการอนุญาตหรือไม่ได้ขออนุญาตเขาสักครั้งสักคำหนึ่งก็ได้อะค่ะทุกคน สงสารนะคะ เจอมาเล่นเรื่องของเขาอีกใช่ค่ะใช่ค่ะสุดท้ายมันก็จะเป็นหมายจับในที่สุดอยู่แล้วอะค่ะ นั่นแหละ เพราะว่าบรรทัดฐานของคดีเนาะแต่ของคดีน้าไหลเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของน้าไหลที่เขาจะต้องติดตามเขาเองอะนะคะ เรื่องของน้าไหลไปเหยียบเท้าใครเป้า <laughs> ไม่ได้เหยียบเท้าใครอะ <laughs> ไปเหยียบเท้าใครเหรอไม่มีอะฮะ ก็นั่นแหละแต่นี่ก็ไม่ทราบนะคะว่าไปเหยียบเท้าไผ่อะฮะพวกเราก็อยู่ในโซนของพวกเรานี่แหละเท้าใครเท้ามันนะไม่มีเท้าใครนะฮะ คนมาถามสีไงสีไม่ใช่รู้เรื่องหรอกมาถามสีกันเรื่องล่างเรื่องล่างเลยมันยกฟ้องกันยังไงบ้างเนี่ยสีว่าใครยกฟ้องใคร ใครยกฟ้องใคร พอดีพี่ก็ทักมาว่าเอาทำไมมันเป็นอย่างนั้นไปมันทำไม มันก็ คือความจริงแล้วเขาต้องการเป็นความลับนะทุกคนนะมันเป็นอยู่ในสำนวนแล้วไงเรื่องราวมันอยู่ในสำนวนมันไปอยู่ในชั้นอัยการแล้ว นั่นแหละอยู่ในชั้นอัยการนะมันไม่ใช่เรื่องสนุกนะ เรื่องที่เขาแจ้งความหมิ่นประมาทกันไม่ใช่เรื่องสนุกนะคะไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ ใช่ไหม ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นมันเป็นเรื่องระหว่างคนสองคนที่เขาแจ้งกันนะเนาะคนสองคนแจ้งกัน เนี่ย ถึงแม้ยังไงอะของสีอะพวกเราก็ไม่ทำนะคะที่จะเอาแม้แต่หมายของสีเองอะสียังไม่เอามาขึ้นเลย แม้แต่หมายของสีสีก็ยังไม่เอา มาประกาศอยู่หน้าช่องเลยว่าเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หมายเรียกเช่นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้งี้งี้อะไรเงี้ย เพียงแค่ว่าสีก็บอกว่าในของสีอะ ก็ไปรับทราบข้อกล่าวหากันเด้อของสีก็พูดอย่างนั้นแหละ ไปพิสูจน์ตัวเองกันเด้อถึงขั้นตอนไหนแล้วพิสูจน์ตัวเองกันใช่ไหม เพราะสีก็ไปพิสูจน์ตัวของสีอะขั้นตอนต่อไปก็ค่อยว่ากันในของใครของมันนะตอนนี้นะคะ มันไม่สนุกสีว่ามันควรจะหมดได้แล้วนะเรื่องที่เอาหมายคนนั้นมาขึ้นเอาหมายคนนี้มาขึ้นน่ะสีว่ามันคอนเทนต์ตรงนี้มันควรจะจบลงได้แล้วไอ้คอนเทนต์ที่ว่า มัน มันเรื่องของการแจ้งความอะนะใครอยากแจ้งใครใครก็แจ้งไปนะสิว่าหลังๆก็ไม่มีใครเอาหมายของใครมาให้เป็นข่าวนะเพราะว่าหลายคนสมัยก่อนเนี่ยพอเอาหมายมาขึ้นปุ๊บหรืออะไรมาขึ้นปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องคิดอ่ะคนนั้นเป็นผู้เสียหายได้บางคนเขาอาจจะสันนิษฐานว่าเอาหรือพี่มนูไปให้ข้อมูล ตรงนี้หรือเปล่าถูกไหมคนอื่นอีกคนหนึ่งก็จะเป็นผู้เสียหายก็อาจจะ มาแจ้งความพี่มนูก็ได้หรืออะไรก็ได้มันย้อนกลับได้เสมอไงทุกคน มันย้อนกลับมาได้เสมอไงอันนี้สิก็พูดในส่วนของพี่มนูว่าพี่มนูไม่ได้มีส่วนรู้หรือส่วนอนุญาตอะไรทั้งสิ้นในการที่จะเอามาขึ้นตรงนี้นะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเสียหายเหมือนกันนะคะแค่นั้นนะคะส่วนผู้ที่